ว้าว หอมจังเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ dogfilm Channel วันนี้เราจะคุยกันในเรื่อง สิบ อันดับเครื่องทำแซนด์วิชที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆเพื่อนๆชอบทานแซนด์วิชเหมือนผมหรือเปล่าครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กก็ชอบทานแซนด์วิชครับ พ่อบ้านและแม่บ้านทั้งหลายก็มักจะทำแซนด์วิชให้เป็นอาหารจานด่วนและจานโปรดให้กับเด็กๆและทุกคนในครอบครัวครับ โดยเฉพาะเวลาที่รีบเร่งแซนด์วิชช่วยเราได้ครับ เพราะว่าทำง่ายเสียเหลือเกิน เพียงแต่เราต้องมีตัวช่วยครับนั่นก็คือเครื่องทำแซนด์วิชครับ ซึ่งในปัจจุบันเครื่องทำแซนด์วิชมีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายคุณสมบัติหลากหลายราคา ดังนั้นจึงเป็นโจทย์ทำให้ผมทำคลิปวิดีโอนี้ครับ ซึ่งผมเอาข้อมูลมาจากผู้ใช้จริง เว็บไซต์รีวิวต่างๆ ยอดซื้อขายในแอปพลิเคชันขายสินค้าออนไลน์ มาเป็นข้อมูลในการจัดอันดับครับ และผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลดเครื่องทำแซนด์วิชทั้ง สิบ อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจเครื่องทำแซนด์วิชยี่ห้อไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ และในปัจจุบันเครื่องทำแซนด์วิชมีมากมายหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อหลากหลายคุณสมบัติ ดังนั้นวันนี้ผมจึงมาจัด สิบ อันดับเครื่องทำแซนด์วิชที่ได้รับความนิยมสูงสุดในตอนนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ ไป อันดับ สิบ เครื่องทำแซนด์วิช Imarflex รุ่น ไอ เอฟ สี่ สามหก ครับ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ดังที่หลายคนรู้จักกันเป็นอย่างดี และหลายคนไว้ใจกันมาอย่างช้านาน โดยรุ่นนี้สามารถทำแซนด์วิชได้ครั้งละสองคู่ ตัวเพจเคลือบด้วยสารเทฟลอน หมดปัญหาเรื่องการทำความสะอาดยาก มีไฟแสดงสถานะการทำงาน ใช้เวลาการทำแซนด์วิชเพียง สองถึงสาม นาที รวดเร็วเหมาะกับการเตรียมอาหารในช่วงเวลาที่เร่งรีบ ขนาดพอเหมาะไม่ใหญ่จนเกินไปสามารถจัดเก็บได้อย่างสะดวก อีกทั้งยังมีหูหิ้วที่มีฉนวนกันความร้อน ทำให้เคลื่อนย้ายได้อย่างง่ายดายมากๆ มีให้เลือกสองสีคือสีฟ้าและสีเขียวสวยน่ารักมากเลยครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท อันดับ เก้า เครื่องทำแซนด์วิชโซคานี่ พร้อมถาดพิมพ์ หก แบบครับ รุ่นนี้ออกแบบมาให้มีความคุ้มค่ามากๆเลยครับ เพราะว่าสามารถถอดเพจสลับกันได้ถึง หก แบบด้วยกันซึ่งจะสามารถทำอาหารได้อย่างหลากหลาย อาทิเช่นแซนด์วิช วัฟเฟิล อาหารทอดไม่ว่าจะเป็นทอดสเต็ก ทอดปีกไก่ กุ้งทอด ไส้กรอกทอด โดนัท หรือขนมต่างๆ ก็ทำได้อย่างหลากหลาย ด้วยแผ่นเพจเคลือบเทฟลอน ถอดสลับได้ตามความต้องการ ให้กำลังไฟถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ ทำให้อาหารของคุณกรอบนอกนุ่มใน แผ่นทำความร้อนทั้งสองด้านให้ความร้อนสม่ำเสมอ นับเป็นอีกรุ่นที่น่าใช้มีความหลากหลายมาก เหมาะกับคนที่ชอบทำอาหารครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อันดับ แปด เครื่องทำแซนด์วิชพินโลมินิแซนด์วิชครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องทำแซนด์วิชแบบ All in One ทำอาหารได้อย่างหลากหลาย มีขนาดเล็ก มีโครงสร้างแนวตั้ง ง่ายต่อการจัดเก็บ ซีลขอบรอบเครื่อง ป้องกันความร้อนรั่วไหล ภายในกว้าง เพราะออกแบบให้เป็นทรงโค้ง ทั้งด้านบนและด้านล่าง เพื่อเพิ่มพื้นที่ขนาดใหญ่ในถาดอบ ซึ่งจะรองรับอาหารได้มากขึ้น เคลือบผิวป้องกันอาหารจากอเมริกันวิทฟอร์ด ทำความสะอาดได้ง่าย ใช้พลังงานต่ำประหยัดไฟกินไฟเพียง ศูนย์จุดห้า บาทต่อครั้ง ควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ ทำให้อาหารสุกพอดีกรอบนอกนุ่มใน ใครที่ชอบเครื่องทำแซนด์วิชที่นอกจากทำแซนด์วิชแล้วยังทำอาหารได้อย่างหลากหลาย ก็จัดรุ่นนี้ไปไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบเก้า บาท อันดับ เจ็ด เครื่องทำแซนด์วิชโฮมเมด รุ่น เอช โอ เอ็ม สองหกหนึ่งศูนย์สามหนึ่ง ครับ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีชื่อเสียงและคนนิยมใช้ ตัวเครื่องมีขนาดกระทัดรัดทำจากวัสดุอย่างดี ใช้งานง่าย เพลทเคลือบสารกันติดอย่างดี ทำความสะอาดและดูแลรักษาง่าย มีไฟแสดงการทำงาน ที่ฐานมีปุ่มกันเลื่อนและมีที่ล็อกปิดเครื่อง ให้กำลังไฟ เจ็ดร้อย วัตต์ ให้อาหารของคุณกรอบนอกนุ่มในสุกกำลังดีที่สำคัญเครื่องนี้มีแผ่นความร้อนสามเหลี่ยม ดังนั้นใช้เฉพาะสำหรับทำขนมปังทำแซนด์วิชเท่านั้นครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบ บาท อันดับ หก เครื่องทำแซนด์วิชซิมพลัส รุ่น เอส เอ็ม แซด เจ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง รุ่นนี้โดดเด่นที่ดีไซน์สวยงาม สีสันดูสดใสน่ารัก มีขนาดเล็กไม่เปลืองเนื้อที่ และสามารถพกพาไปทำอาหารนอกสถานที่ได้อย่างง่ายดายให้กำลังไฟ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ ให้ความร้อนทั้งด้านบนและด้านล่างด้วยความสม่ำเสมอ ตัวเพจเคลือบด้วยสารกันติดขัดล้างง่าย พื้นกันลื่นทนทานต่อการสึกหรอ ดีไซน์ด้ามจับให้มีขนาดใหญ่ สวยงาม เคลื่อนย้ายได้อย่างสะดวกกระทัดรัด ใครที่ชอบเครื่องทำแซนด์วิชขนาดเล็ก พกพาสะดวกก็จัดแบรนด์นี้ไปไม่ผิดหวังครับ ราคาอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท อันดับ ห้า เครื่องทำแซนด์วิชชาร์ป รุ่น เค แซด เอส เจ็ดศูนย์ ดับเบิลยู ครับ แบรนด์นี้เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนาน โดดเด่นในเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน และมีมาตรฐานใช้งานได้อย่างทนทานและยาวนาน โดยรุ่นนี้สามารถปิ้งขนมปังได้มากถึง สี่ ชิ้นในครั้งเดียว แต่ใช้กำลังไฟฟ้าเพียง เจ็ดร้อย วัตต์เท่านั้น แซนด์วิชที่ออกมาจะมีสีเหลืองนวล ไม่ไหม้เกรียมหรือนุ่มจนเกินไป ตัวเครื่องมีที่เก็บสายไฟใต้ฐาน มาพร้อมกับระบบกันลื่น อีกทั้งยังสามารถจับบริเวณที่หิ้วได้อย่างปลอดภัย เพราะเป็นฉนวนป้องกันความร้อน และที่สำคัญตัวเครื่องยังมีระบบ Cut and Seal ที่ตัดขนมปังเป็นชิ้นแซนด์วิชสามเหลี่ยม ได้แบบอัตโนมัติ สุดยอดไปเลยครับ ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้า บาท อันดับ สี่ เครื่องทำแซนด์วิชไมโครเซนรุ่น เอ็ม ไอ สามหก เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆ และราคาย่อมเยาที่สุด เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศไทยและได้มอกอีกด้วยครับ ตัวเครื่องดีไซน์สวยงามใช้วัสดุอย่างดี มีไฟแสดงสถานะการทำงานชัดเจน ให้กำลังไฟฟ้า เจ็ดร้อย วัตต์ สามารถปิ้งขนมปังได้สองคู่และทำแซนด์วิชได้สี่ชิ้น ตัวล็อกแข็งแรงทนทาน ทำจากเบคิไลท์ทนความร้อนสูง พร้อมพ่นสีขาวเพื่อความสวยงาม ตัวเพจทำด้วยอลูมิเนียมพร้อมเคลือบเทฟลอน ทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายใครที่ชอบของดีราคาถูกได้มาตรฐานก็จัดไปเลยครับ ราคาอยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า บาท อันดับ สาม เครื่องทำแซนด์วิช Smart Home รุ่น เอส ดับเบิลยู หนึ่งสาม ครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีชื่อเสียง โดดเด่นในเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน โดยรุ่นนี้เป็นรุ่นราคาไม่แพงและมีผู้ใช้เป็นจำนวนมากครับ ดีไซน์สวยงามขนาดกระทัดรัด ใช้วัสดุอย่างดี สามารถจัดเก็บในแนวตั้งได้ ให้กำลังไฟถึง เจ็ดร้อย วัตต์ สามารถทำแซนด์วิชพร้อมกันได้ถึง สี่ ชิ้นต่อครั้ง มีสัญญาณไฟแสดงสถานะการทำงานที่ชัดเจน และปลอดภัยในการใช้งานด้วยระบบตัดไฟอัตโนมัติ แผ่นทำความร้อนเคลือบเทฟลอนเพื่อไม่ให้ติดภาชนะ และเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย มีฐานยางยึดตัวเครื่องไว้กับโต๊ะแข็งแรงทนทาน นับเป็นอีกรุ่นที่ได้มาตรฐานราคาไม่แพงและน่าใช้มากๆครับ ราคาอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า บาท อันดับ สอง เครื่องทำแซนด์วิชอเนกประสงค์ รุ่น สามศูนย์แปดแปด เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากๆในโลกของออนไลน์ และที่สำคัญราคาก็ย่อมเยาอีกด้วยครับ ดีไซน์สวยงามมาก มีให้เลือก ห้า สี ได้แก่สีชมพู สีเขียวหยก สีแดง สีเขียวเข้ม สีขาว ตัวเครื่องมีขนาดกระทัดรัดพกพาง่าย ให้กำลังไฟ หกร้อยสี่สิบ วัตต์ นอกจากปิ้งขนมปังแล้วยังสามารถทำอาหารได้อย่างหลากหลาย อาทิอาหารจำพวกทอด เช่นทอดไข่ ทำสเต็ก แผ่นทำความร้อนเคลือบด้วยวัสดุคุณภาพดี อาหารไม่ติดทำความสะอาดได้ง่าย ตัวเครื่องน้ำหนักเบาเพียง หนึ่งกิโลเท่านั้นเองครับ นับเป็นรุ่นที่เล็กพริกขี้หนูจริงๆครับ ราคาอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเก้า บาท อันดับหนึ่ง ได้แก่ เครื่องทำแซนด์วิช OTTO รุ่น เอส ดับเบิลยู ศู หนึ่งสอง ครับเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่หลายคนรู้จักกันดี ที่ขึ้นชื่อเรื่องราคาไม่แพง และสินค้าได้มาตรฐานคุณภาพดี โดยรุ่นนี้มีฟังก์ชันการใช้งานระดับมาตรฐาน ที่เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปลักษณ์ดีไซน์และการออกแบบ และรายละเอียดสเปคต่างๆที่ทางแบรนด์ได้ให้มาพร้อมกับตัวเครื่อง โดยให้กำลังไฟ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ และสามารถทำแซนด์วิชได้ถึง สี่ ชิ้นในเครื่องเดียว ตัวเครื่องผลิตจากพลาสติกทนความร้อน มีไฟแสดงสถานะการทำงานและเพิ่มความปลอดภัยด้วยระบบตัดไฟอัตโนมัติในตัว ตัวเพจเคลือบด้วยสารโอฟรานทำให้อาหารไม่ติดทำความสะอาดได้ง่าย มีหูจับทำให้สะดวกในการเคลื่อนย้ายไม่ร้อนมืออีกด้วยครับ นับว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้มากๆเลย ราคาอยู่ที่ สามร้อยสิบแปด บาท ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอปพลิเคชัน Shopee เว็บไซต์ Google สิบ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับข้อมูลที่ผมนำมาเสนอ เพื่อนๆใช้เครื่องทำแซนด์วิชอยู่หรือเปล่าครับ หรือกำลังจะซื้อเครื่องทำแซนด์วิชยี่ห้อไหนอยู่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการเลือกซื้อกับเพื่อนๆทุกคนครับ ครับเพื่อนๆและผมก็ได้ใส่ลิงก์เช็คราคาพร้อมส่วนลด เครื่องทำแซนด์วิชทั้ง สิบ อันดับที่ผมได้นำมาเสนอ ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้และใน top comment หากเพื่อนๆสนใจเครื่องทำแซนด์วิชยี่ห้อไหนก็อย่าลืมคลิกลิงก์เช็คราคา และรับส่วนลดพิเศษไปได้เลยครับ ครับ หากเพื่อนๆชอบช้อปปิ้งออนไลน์ เราคือเพื่อนกันครับ เพราะใน channel นี้ได้ใส่โค้ดลดราคาใหม่ๆ ไว้ให้เพื่อนๆอยู่เสมอครับ ครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม บาย